ประเทศไทยไม่มีกฎหมายกำกับดูแลเรื่องการประกอบกิจการน้ำมันเลย ตอนนี้กระทรวงพลังงานร่างกฎหมายฉบับนี้เสร็จเรียบร้อย อยู่ระหว่างตรวจทาน เพื่อที่จะนำเสนอขั้นตอนการประกาศใช้หรือดำเนินการต่อไป เราก็จะมีกฎหมายที่กำกับดูแลการกำหนดราคา และการประกอบกิจการค้าน้ำมันที่มีกฎเกณฑ์ที่ถูกต้อง และมีความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน เราจะต้องมีกฎหมายส่งเสริมการติดตั้งระบบ solar roof หรือระบบโซลาร์เซลล์ให้กับพี่น้องประชาชน ที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวกรวดเร็วและคล่องตัวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ที่ผ่านมาผมพูดมาหลายครั้งนะครับว่าประเทศไทยไม่มีกฎหมายกำกับดูแลเรื่องการประกอบกิจการน้ำมันเลย ตอนนี้กระทรวงพลังงานร่างกฎหมายฉบับนี้เสร็จเรียบร้อย อยู่ระหว่างตรวจทาน เพื่อที่จะนำเสนอขั้นตอนการประกาศใช้หรือดำเนินการต่อไป เราก็จะมีกฎหมายที่กำกับดูแลการกำหนดราคา และการประกอบกิจการค้าน้ำมันที่มีกฎเกณฑ์ที่ถูกต้อง และมีความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนในเรื่องของราคาพลังงานที่เป็นราคาไฟฟ้าเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดและควรจะได้ประโยชน์ที่สุดและในหลายประเทศเขาเร่งดำเนินการอยู่ก็คือเรื่องของการใช้ระบบพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ที่เราเรียกกันติดปากว่า solar roof บ้างโซลาร์เซลล์บ้างเนี่ยครับเข้ามาใช้ในประเทศไทย แต่ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยก็แปลก แปลกประการที่หนึ่งคือไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ แต่ว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ solar roof ขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยวิ่งไปไม่รู้กี่หน่วยงาน เร็วที่สุดคือ หกถึงเจ็ด แปด เดือน ในขณะที่หลายประเทศเขาไม่ต้องทำอะไรมากก็ติดตั้งได้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้พยายามทำในขณะนี้ก็คือว่าเราจะต้องมีกฎหมายส่งเสริมการติดตั้งระบบ solar roof หรือระบบโซลาร์เซลล์ให้กับพี่น้องประชาชน ที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวกรวดเร็วและคล่องตัวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นการช่วยให้พี่น้องประชาชนลดภาระในส่วนนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยมีกฎหมายก็ไม่พอครับ เพราะเมื่อมีกฎหมายเอื้ออำนวยประโยชน์แล้ว ก็จะต้องมีอะไรครับ มีอุปกรณ์เครื่องมือ ไอ้ตรงอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยครับที่เป็นปัญหาอีกประการหนึ่ง กลายเป็นว่าอุปกรณ์เครื่องมือในประเทศไทยวันนี้ ชุดหนึ่ง ขั้นต่ำนะครับ ประมาณ ห้า กิโลวัตต์เอาที่เป็นมาตรฐานเนี่ยประมาณ แสนห้าถึงแสนเจ็ด ตอนนี้ก็เป็นเรื่องยินดีครับด้านที่น่ายินดี เพราะเครื่องต้นแบบของกระทรวงพลังงานอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ที่จะสามารถผลิตได้เพียงแค่เครื่องหนึ่งประมาณสักหมื่นกว่าบาทเท่านั้น ก็ ผลิตเสร็จเรียบร้อย ผ่านการรับรองจากสวทช.ครบทุกขั้นตอน ผมก็กำลังจะส่งต่อไป ให้ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏออกสมอ ออกมาตรฐานอุตสาหกรรมให้กับกระทรวงพลังงาน ก็จะสามารถไปสู่กระบวนการผลิตให้กับพี่น้องประชาชน ในกระทรวงพลังงานมีกองทุนเรียกว่ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน ผมก็ยังกำลังพยายามปรับปรุงกองทุนหลักเกณฑ์ตัวนี้เพื่อที่จะสามารถไปสนับสนุนส่งเสริมหรือช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องที่จะใช้ระบบพลังงานโซล่าตัวนี้นะครับเข้าไปในเรื่องของเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบสูบน้ำระบบน้ำประปาหรือระบบอะไรต่างๆ ซึ่งจะสามารถทำให้เกษตรกรลดต้นทุน และก็มี ต้นทุนการผลิตและต้นทุนค่าใช้จ่ายในการลงชีวิตประจำวันต่อไปได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากอนุญาตกราบเรียนตอบคำถามที่ท่านได้บอกมาในหลายเรื่องที่ได้พูดถึงนะครับ